สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map JUMP กัน เย่ๆ
เย้
วันนี้เรามาอยู่กับเบสด้วย
วันนี้มีคนเติมเกมฟรีไฟด้วย
อุ๊ย
เอาอยู่ดีๆผมก็มาปลูกชั้นอิบ
เอาฉันตายเลย น้องเบสครับ น้องเบส
อะไรล่ะครับ
น้องเบสครับ น้องเบสเป็นเด็กชายหรือเด็กสาว
เด็กชายครับ
เด็กชายเด็กหนุ่มหรือเด็กสาว
ผมบอกว่าเด็กชายก็เด็กชาย
เอาถามเด็กหนุ่มเด็กสาว แสดงว่าเบสเป็นเด็กสาวใช่ไหม
เด็กชาย
เด็กหญิง เด็กหญิงเบส
ชื่อชื่อ ฉันเก่าไป ได้สองเขาไปคนทางที่เขาจะในเรื่องกันชา เราได้ส่งเขา
นี่ไงเด็กชายน้องเบส เด็กชายเบสกราฟ
อะไรอยากจะ
ขอดูชัดๆหน่อยดิมาแน่ ไอเด็กชาย อุ๊ย โอ้ ถ้าจะยาก อ้ายเจ็บจัง
แล้วก็ตายแล้ว
มานี่มานี่ก่อนเด็กชายเบสมาใกล้ๆมา เดี๋ยวขอดู ชัดๆหน่อยเมื่อวานใครส่งของขวัญมาให้ครับ เมื่อวานใครซื้อเสื้อให้ครับ เมื่อวานใครซื้อเสื้อให้
เฟกแล้ว
เจเฟสใช่ไหมครับน้อง
แค่ราคาเก็บเฟ
เจเฟสคือแบบ ตอนแรกจะซื้อเสื้ออีกตัวหนึ่งให้เบสแต่หาไม่เจอ เบสบอกรอเป็นชาติแล้วไม่ส่งสักที โอ้แย่เลย
จะไปฆ่าแล้วก็ไม่แบบ ดี
อุ๊ยเกือบโดนหนามตาย เหลือเวลาอีก8 นาทีแล้วล่ะ
ใช่
อุ๊ยฉันเหมือนเล่นได้กากมากๆอะ เอา โอ้ยเจ็บเท้าเหลือเกิน จึ๊บจึ๊บจึ๊บละมันต้องจึ๊บละ
ถ้ามันเหล็ก
โอ้ยเกือบแล้ว แย่แพ้เนาะ อ๋อฉันนึกออกแล้วฉันนึกออกแล้วอะไรบางอย่างมันมีวิธีอยู่ ก็ทำให้ได้ไม่ได้เลยเหรอ
อุ้ยมีหนามอีกแล้ว
อย่านะเอ้ยนี่
เอ๊ะ
โอ้ โหย
โอ้
ยากน่าดูเลย
มันกระโดดยาก
ไอ้เกือบแล้วหูเจ็บเหลือเกินนะไม่ save ให้อีกปะโถ ใช่ไหมเบสไม่ save ให้เลยใช่ไหม
มันจะมีจุด save ให้
มันไม่ เอ้ามีแล้วมัน save ให้ไหมล่ะ ฉัน save แล้วมันยังไม่เห็น save ให้เลยเนี่ยก็ต้องเกิดใหม่อยู่ดี
ถ้าถึงไหนอีมาถึงข้างบนน่ะ
ก็นั่นแหละเนี่ย ไหนวะโอ้โหยากเล่นมัน tower เลย
แม่งเราบอกไอ้นะ
เฮ้ยคือง่ายนะ เฮ้ยเล่นไปเล่นมาก็ง่ายอยู่ ฉันต้องจึ๊บจึ๊บหน่อยแล้วจึ๊บจึ๊บนี่ โตหนามน่ากลัวไม่กล้าไปเลยอ่ะ เจ็บ เจ็บ
กูจะตาย
ตายไปอยู่ไหนเนี่ย
อยู่อาสิม่วง
อันสีม่วงอ๋อ มันจะมี save ให้เป็นสีสีใช่ไหม
แล้วเราอยู่จากไหน
เออโอเคจึ๊บ นี่ วิฉันรอดอ่ะหูอพูอพูเวยอพูเวย อีน่ะ คุณเบส
อุ้ยเอฟออฟ จำเนี่ย
ออย จุดจุดจุด
จำได้ก็ยาก
อุ้ยไอ
จำไม่ก็ยาก
นี่เอ้ยฉันก็พูดแล้วอะ ไอ้ อุ้ย
ลบแปะ
ไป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 ต่อไปต่อเฮ้ย อุ้ยเกือบแล้ว
อุ้ย
อุ้ยไปดิเออนั่นแหละ
ก็อยากช่วยเด็ก
นี่นี่นี่เกือบเลย
กระโดดไม่ถึงอ่ะตัวละครมันสั้น
ตัวละครมันสั้นก็เบสเลือกตัวเล็กเองเออช่วยไม่ได้ อุ้ยเฉียบอุ้ย <laughs> โอ้ขอโทษไม่ได้ตั้งใจพูดนะมันหลุดออกมาเองอ่ะ
โอ้ไม่ออบบี้
มันไม่ใช่ obby มัน tower มากกว่านะอันเนี้ย ก็ parkour นั่นแหละ parkour ก็คือ obby obby ก็คือ parkour จบ จึ๊บ อึ๊บเอ้ยเฮ้ยรอดว่ะหู อึ๊บนี่ จึ๊บจึ๊บอย่าให้หัวร้อนนะ
ถึงอ่ะมาถึงแม่สีชมพูแล้ว
อุ้ยเบสมันเล่นเก่งว่ะอ๋อเบสมันเล่นบ่อยใช่ไหม อุ้ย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  save แล้ว save สีม่วงแล้ว
ใจ
อะไรเบสโดนพักกลางเรียนเหรอ อุ้ยโดนหนามเฉยเลยบ้าเอ้ย มันจะ save เป็นสีสีเบสอยู่สีอะไรวะเนี่ย
ดาดาวเบ็ดมันไม่พอว่ะด้วยตัวเล็กเนี่ยดาเมจ
เนี่ยหูชาขาไปเลย ดูดิ โตเอ้ยฉันจะทำยังไงเนี่ย ว้าย ฉันตายเลยโดนไฟช็อต เดี๋ยวชาขาเดี๋ยวโดนไฟช็อตคือยังไง คือยังไงงง โอ้โหจะกระโดด ฉันไม่ได้อยากฆ่าตัวตาย สักหน่อยนี่
อ้าวกูสั่งมาตั้งนาน
เบสก็ เฮ้ยเกือบเฮ้ยรอดอยู่นะรอดอยู่นะอุ๊ย อุ๊ยไอ โอ๊ยอย่าทำอย่างนี้ดิ หายตกลงไปตายอีกแล้วกว่าจะขึ้นมาได้ยากนะเบสใช่ไหม มันก็ยากทุกสีนั่นแหละแต่สีที่ยากที่สุดคือสีอะไรเบส ไม่ใช่สีม่วงสีข้างบนสุดนั่นแหละสีอะไรคือสีข้างบนสุดคืออันนั้นยากแน่นอน เฮ้ยมีผู้ชนะแล้วเหรอ มีผู้ชนะแล้วเหรอ โอ้โหโดนไฟช็อตเท้าอีกดูดิ ยากนะ
เฮีย เมื่อกี้เกือบ
จึ๊บจึ๊บอุ๊ยอุ๊ยโอ๊ย จึ๊บ อุ๊ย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  เปรตเปรตเปรต ฉันจะไม่พูดแหละ คือมันห้ามไม่ได้เข้าใจไหมเอ้ยเนี่ยหู
หูมัน ไปอีกแล้วโอ้
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ <laughs> ไอเบสพูดอะไรนะมึงพูดอะไรนะอุ๊ยอ๋อ <laughs> หลุดความจริงออกมา อีฉันหลุดความจริงออกมาก็คือเวลาฉันเรียกกับเบสอย่างนี้นี่เองอ๋อใช่ นี่ไม่ได้ตั้งใจนะ โอ๊ยงูตกจังเลยอะ
เดี๋ยวต้องใช้ค่า
นุ้งเบส ตอนนี้ยังไม่เจอนุ้งเบสเลย รู้ ดู เหลือสองคนเองเหรอเบสยังอยู่ในแมปอยู่ปะเนี่ย แสดงว่าเราเล่นกันสองคนแล้วตอนนี้ไม่มีใครแล้ว ออกไปกันหมดแล้ว ชนะแล้วออกอะ ดู พวกเขาดิโอ้โหตาย
คือลำดับแล้วยัง ออกอ่ะ
เหลือพวกเราที่ยังไม่ชนะเบสอยู่สีอะไร
สีชมพู
ชมพูอยู่เหรอ ชมพูข้างบนนั้นมะ เอ้ยเบสฮัลโหลหวัดดีนั่นไงเบสป้าเมื่อกี้เห็นตัวดำๆแวบๆอะหรือว่ามด
ใช่แล้วผมใส่เสื้อสีนี้
สรุปเมื่อกี้เบสหรือมด สรุปเมื่อกี้เบสหรือมด
เบสอีก
เบสเองใช่ไหม
ใช่
งุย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 
Hello
เอโลเอโล
Hello อยู่กับนะ อิฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียวว่ะเสียวสีม่วงมากเลย เออนี่ว้าย เบสอีก25วิอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนะ25วิ เดี๋ยวเรามาเริ่มตาต่อไปกันเลยดีกว่าขี้เกียจและขี้เกียจโมโหกับสีม่วงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย มันไม่ไปสักทีแล้วยุงกัดอีกแล้ว เออโยนยุงกัดอะช่วยด้วย
เจ็บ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 
มันไม่เจ็บเว้ยเบส เกมอะไรเล่นแล้วเจ็บ เกมอกหักไงเล่นแล้วเจ็บใจเออ ไหนดูซิอ้าวมันเล่นยังไงวะ <laughs> น้องเบสนั่นไงน้องเบสเด็กชายสุดน่ารัก เด็กชายตัวน้อย
อยู่ กัน
น้องครับ
อะไรล่ะแก
วิน่ารักอะเบสอยู่เฉยๆดีอยากถ่ายรูปอะ น่ารักอะ มาถ่ายรูปคู่กันมาถ่ายรูปคู่กัน มาแคป อยู่เฉยๆดิไอ้ นี่ เออแล้วใครมาเข้ากล้องด้วยใครสั่งให้แกมาเข้ากล้อง <laughs> ฉันแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวถ่ายด้วยค่ะแป๊บนะคะ ไอ้เบส อยู่นิ่งๆจะขยับอีกเดี๋ยวเถอะ ถ้าขยับอีกทีเดี๋ยวฟาดเลยเอากดผิด โอเคแคปเรียบร้อย ไปมาถ่ายกับคนนั้นดีกว่านี่เธอมาฉันมาถ่ายกับเธอก็ได้เอ้าที่อย่างนี้ไม่เห็นนะ อะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าย โอ้
อะไรเหรอยิป
เสียวสันหลังมากเลยอะ
โอ้ด่านในเราบอกอันนี้โคตรยาก
เอ้ยอันนี้มัน tower ใน Roblox แน่ๆเขาเอาด่านจากใน Roblox มาทำปะใช่ปะ เจิบเจิบเจิบนี่เจิบอะเจิบ โอ้ยคันนะยุงกัดโอ้ยอยู่ในห้องก็ยุงกัดเป็นเนาะ เฮ้ยเบสรอดิรอเบสอยู่ไหนเนี่ย
อยู่สีส้มเองอ้ากระแทก
คือแบบ โต่ย รอ เฮ้ยฉันล่าเป็นชาติแล้วอันนี้เป็นชาติ 100% นะ
คุณดาวก็ ยังไงนะเรียวเอือ
อุ้ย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 
คนเก่งขนาดนั้น
โอ้โหแบบว่า เอ้ย รอไปรอไปมันยากกว่าที่คิด เมื่อกี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะกระโดดลงมาทำไมทั้งที่ฉันอยู่ที่สีเขียวก็คือไม่อยากจะโกงอะนะ มาเล่นเฉยๆมาไม่อยากโกง เจอไปดิเอ้าไม่ได้เฉยเลย โอ้ เจอ ไอ้จืบนี่ นั้นเบสนะครับนั้นครับนั้นเบสครับ
ก่อนมาก่อนช้า
โอ้ยเนาะ
โอ้ย วันที่จะถึงบ่เนี่ย
เดียนจะไปกินข้าวอ่ะ <laughs> อุ๊ยอันนี้ไม่ถึงจริงมันยากกว่าที่ขำเวลาเบสตกกับเบสแบบเบสเหมือนตัวเล็กๆเบสตัวเล็กใช่ป่ะ คือแบบมีความเป็นน้องชายอ่ะเวลาตกอ่ะเบสจะบินแบบปิ้วมาเลยโอ้โห มาเลยล่ะอยากกินมาม่าใช่ไหมฮะเดี๋ยวไปต้มข้าวมันไก่ให้ใส่มาม่า เอาไหม เดี๋ยวเอาน้ำมาม่าใส่ไอ้นี่เอาอะไรนะมาม่าใส่ เอามาม่าราดหน้าเบส มาม่าอะไรวะน่ะ ม่ามาใครวะใคร ชื่อมามา มันกระโดดไม่ไปอ่ะ คือแบบหัวร้อนนะ
มามาไก่
มา ม่ามาไก่ ม่ามาไก่คืออาหารชนิดใดของโลกนะฉันไม่เคยได้ยินเลยฉันเคยได้ยินแต่มาม่าไก่อันนี้ไอเนี่ยมันเรียกม่ามาไก่โอ้สุดยอดสุดยอด เอ้ยเอ้ยเอ้ย เบส จังหวะนี้มันต้องหาแล้วอะ
ใช่
หามากเลย JUMP Tower แน่เลยเนี่ย JUMP Tower จาก Roblox มันบังคับยากนิดนึงนะ zepeto มันเป็นแบบตัวคนเลยอุ้ยอุ้ย
มันยิ่งกระโดดยากเหมือนกันโลบอกไหม
เดวิกาบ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 าวันนี้ฉันจะไปถึงไหมวะ ไอ้เอ้ย รอไป10 ปีผ่านไป ก็ยังไม่มาหาฉันเลย ถึงแล้ว มาแล้ว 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 โอ๊ยตกอีกแล้ว
โอ้ยตกอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห มีการน้องชายพูดคำตามแกต้องเป็นน้องชายฉันหนึ่งวัน โอ้ยขนลุกแล้วเนี่ย ทั้งหนาวทั้งยุงกัด ช่วยด้วย ช่วยด้วยวิ อีฟอะไร อะไร พูดมาดี จะพิมพ์ทำไมเนี่ย อ้าว อ้าว มันเบื่อ คือแบบ รอไปดิ รอไปดิ นี่ เพิ่มไป เบสกระโดด โดด โดด ไปด้วยกัน อ๋อ ไปด้วยกัน เบสพูด เบสพูด เบส คุมเบสคือฉันปิดไมค์เหรอ เธอถึงไม่ได้ยินนะฮะ ฉันก็ไม่ได้ปิดนี่ เนี่ย แก มีอะไรก็พูดมาไม่ต้องพิมพ์ เข้าใจเป้า มามาไก่ ฉันยังเห็นเขามามาไก่อยู่เลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ย โอ้โห ตาย เอ้ย ตก ปิดคลิปแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว
บ๊ายบายมาม่าไก่
มาม่าไก่ มามาไก่มากกว่านะ